ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านบังไฟฮอตนิววันนี้ขอพาท่านผู้ชมมาที่ วัดป่าอัมพวันนะครับวันนี้มีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธรได้จัดกิจกรรม ทำหมันนะครับทำหมันสุนัข เพื่อ บริการพี่น้องประชาชนนะครับ เชิญทุกท่านชมบรรยากาศเลยให้ท่านแนะนำตัวเองกับพี่น้องที่รับชมรายการครับ
ค่ะเอ่อดิฉันชื่อนางจุฑามาศสมชัยนะคะ
ครับ
ตำแหน่งนายสัตวแพทย์ชำนาญชำนาญการพิเศษ เป็นหัวหน้ากลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธรค่ะ
ครับเราให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งครับกิจกรรมของสำนักงานปศุสัตว์วันนี้เดี๋ยวเราทำอะไรบ้างครับ
ค่ะเอ่อจริงๆ แล้วกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมนะคะ แต่ว่าเรามาทำล่วงหน้าในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์หลักก็คือเป็นกิจกรรมให้บริการด้านสุขภาพสัตว์เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การควบคุมจำนวนสุนัขโดยการทำหมันนะคะ โดยเน้นเป้าหมายที่สุนัขที่ไม่มีเจ้าของหรือว่าสุนัขของวัดแล้วก็ท้ายสุดก็คือสุนัขของประชาชนทั่วไปนะคะค่ะจริงๆก็รวมถึงแมวด้วยนะคะ
อืมทั้งสุนัขทั้งแมว
ค่ะ
วันนี้เป้าหมายทั้งหมดกี่ตัวครับ
เป้าหมายที่วางไว้ก็ประมาณสามสิบตัวนะคะที่ที่จะทำหมันนะคะแต่
สามสิบตัวนะ ครับ อย่างกรณีสุนัขนะครับถ้าเป็นสุนัขเพศผู้เนี่ยใช้เวลาในการทำหมันประมาณสักกี่นาทีครับ
เอ่อก็ถ้ารวมทั้งการวางยาสลบด้วยก็ไม่เกินสามสิบนาทีค่ะ
สามสิบนาทีนะครับเพศเมียนะฮะ
เพศเมียก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะสำหรับ
หนึ่งชั่วโมงโอ้
สำหรับคนที่ชำนาญจริงๆก็อาจจะเสร็จภายในครึ่งชั่วโมงนะคะ
โอ้เมียเอตัวเมียนี่จะจะช้ากว่า
อาจจะช้ากว่าค่ะเนื่องจากเป็นการผ่าตัดช่องท้องนะคะคือ้คือตัดมดลูกกับรังไข่ทิ้งทั้งหมดนะคะตัวผู้นี่เป็นการผ่าตัดเล็กภายเฉพาะภายนอกช่องท้องค่ะก็จะเร็วค่ะ
โอ ครับ เป็น ภายนอก อ๋อถ้าของเพศเมียนี่ภายใน
ค่ะภายในช่องท้อง
และแมวเหรอครับถ้าแมว
แมวก็เหมือนกันค่ะค่ะ
อืมก็ไม่แตกต่างกันมาก
แต่แต่จะเร็วกว่าค่ะเพราะว่าเนื่องจากเขาตัวเล็กกว่า
อืมนะครับวันนี้นี่คาดว่าจะมีมารับบริการทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
อ๋อก็ตั้งเป้าหมายว่าตั้งเป้าหมายไว้สามสิบตอนนี้ก็มาสักประมาณเอ่อยี่สิบแล้วนะคะค่ะค่ะ
โอ้โห มาเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
นะครับอ่านี่ทีมงานวันนี้มาทั้งหมดกี่ท่านครับเนี่ยของสำนักงาน
อ่าก็เป็นเจ้าหน้าที่จากกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์ทั้งหมดค่ะแปดท่านค่ะ
ครับ ครับคุณหมอครับขั้นตอนในการ ทำเนี่ยมันมันเริ่มจากอะไรครับอ่าลำดับแรก
ค่ะขั้นตอนแรกก็คือเราก็จะลงทะเบียนแล้วก็ซักประวัติว่าอดน้ำอดอาหารเรียบร้อยหรือยังทำนองนั้นนะคะสภาพร่างกายหมาเป็นยังไงโอเคนะคะเราก็จะวาง
อืม ครับ
ฉีดยากล่อมประสาทให้เขาง่วงก่อนนะคะค่ะ จะถ่ายไหมคะเนี่ยทาง
เนี่ยกำลังฉีดยาใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โห
ค่ะ ค่ะกำลังฉีดยากล่อมประสาทค่ะ อันนี้สุนัขตัวนี้อดน้ำอดอาหารมาแล้วเรียบร้อยเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คนไม่ต้องอดนะฮะอดเฉพาะสุนัขพอ
คนก็มัวแต่ไปจับหมากันเลยไม่ได้กินข้าวเช้า
ครับอ่า
ค่ะหลังจากเราวางยากล่อมประสาทแล้วนะคะ เราก็จะวางยาสลบนะคะ
ครับ
วางยาสลบก็อาจจะใช้ยาเข้ากล้ามเนื้อหรือยาเข้า เส้นแล้วแต่ สุนัขนะคะ
กล่อมประสาทนี่เพื่อไม่ให้เขาเครียดใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นยานำสลบอะค่ะ
อ๋อเป็นยานำก่อน
อ่าเป็นยานำสลบก่อนให้เขาค่ะ
หลังจากนั้นก็ ก็ตามด้วยยาสลบ
ใช่ค่ะ
ใช้ฉีดหรือใช้ดมนะ
อ่าใช้ฉีดค่ะ
ใช้ฉีดเข้าไปนะ
ค่ะใช้ฉีดเข้าเส้น
ฉีดนานไหมครับถึงถึงจะจะหลับถึงสลบเนี่ย
โอ้ประมาณห้านาทีค่ะก็จะ
จะ
สลบเลยนะคะตัวนี้ก็สลบแล้วนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ
อ๋อ อ๋อ
ทำความสะอาดบริเวณที่จะผ่าตัดนะคะก็จะโกนขนค่ะตัวเมียค่ะ
ตรงนี้ ตัวเมียใช่ไหม อ๋อเนี่ยเพศเมีย
ก็จะโกนขนบริเวณผนังหน้าท้องนะคะค่ะ
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อทิงเจอนะคะตัวนี้ยังไม่ได้เช็ด
อืม นะครับอ๋อถ้าเป็นเพศผู้ก็เหมือนกัน
เพศผู้ก็
สลบเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะก็สลบเหมือนกันค่ะ
อืม
เราจะใช้ยาสลบ
อ๋อนี่นะครับเนี่ย
นะคะเพราะว่าสัตว์จะได้ไม่เจ็บปวดนะคะ เตรียมพร้อมที่จะผ่าตัดนะคะอันนี้ก็รอหมออยู่
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็ ผ่าดำเนินการผ่าตัดไปตามขั้นตอนค่ะจนเสร็จสิ้นนะคะอันนี้ก็ตัวผู้
ครับ
จะเสร็จแล้วค่ะเย็บแผลแล้ว
ครับหลักการของตัวเมียเนี่ยการทำหมันของเขาเนี่ยคือคือคือทำยังไง
ค่ะหลักการก็คือเราจะผ่าตัดเอามดลูกและรังไข่ออกทั้งหมดนะคะตัวนี้จะไม่เหมือนในคนในคนนะคะค่ะ
โอ้
ก็คือวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจะเอารังไข่ออกเพื่อไม่ให้เขาผลิตฮอร์โมนเพศออกมาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ไม่เป็นสัตว์คือไม่ไม่อยากจะผสมพันธุ์นะคะ
ตัวเมียนี่ใช่ไหมฮะไม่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 ต้องการตัวนี้เลยไม่ไม่ไม่เป็นสัตว์ว่างั้น
ใช่ค่ะ อ่าไม่ไม่ต้องการเลย ค่ะในตัวผู้ก็เหมือนกันนะคะก็คือเอาลูกอัณฑะออก
อ๋อ ครับ ครับ
ทั้งหมดเขาก็จะไม่มีความรู้สึกทางเพศก็จะไม่ไปเที่ยวไม่ไปผสมพันธุ์นะคะ
อืม อ๋อก็จะอยู่ใช้ชีวิต
วัตถุประสงค์เพื่อเราใช่ค่ะเราจะไม่ให้ สุนัขแพร่พันธุ์นะคะเพื่อควบคุมประชากรสุนัข
ใช่ อืม
ค่ะตรงนี้
ครับแสดงว่าต้องทำงานแข่งกับเวลา
อ่าใช่ค่ะ
ผ่าตัดสัตว์นี่ไม่ต้องมีการให้เลือดใช่ไหมท่านคุณหมอ
เอ่อถ้าในเคสที่ ในรายที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ จริงๆแล้วมันก็เหมือนในคนนะคะจะจะก็
เหรอต้องมีให้เลือดให้เลยเหมือนกัน
คือในการให้เลื่อนนะมีแต่ว่า
อ๋อ
ในในขีดความสามารถของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดเราไม่ไม่ไม่มีนะคะถ้าตัวไหนมีปัญหาก็คือเราเราก็จะไม่ทำนะคะ
อ๋อ อ๋อครับ
ค่ะอย่างเช่นสัตว์ที่มีสุขภาพอ่อนแอ
อืม
อ่าในนี้นะคะหรือว่ามีภาวะเลือดเอ่อไม่ปกติอย่างนี้นะคะตัวนี้ก็
อืม
อาจจะมีปัญหาในการทำหมันได้แต่ส่วนใหญ่ที่มาทำนี่ก็คือ สุขภาพก็ จะ ที่ทำมาก็ไม่มีปัญหานะคะที่มีปัญหาจริงๆก็เราก็ไม่ไม่ทำนะคะก็อาจจะส่งต่อไปที่สถานพยาบาลที่มีความพร้อมกว่านะคะ
โอ้ครับครับขอบคุณครับในช่วงท้ายอ่าครับทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธรจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
ค่ะก็ก็ขอฝากเกี่ยวกับ การเลี้ยงสุนัขนี่เจ้าของจะต้องมีความรับผิดชอบนะคะก็คือเลี้ยงเขาแล้วเนี่ยจะต้องดูแลในด้านการฉีดวัคซีนแล้วก็ด้านการควบคุมด้วยว่าอย่าให้มีลูกมากจะได้ไม่มาบ่อยวัดนะคะค่ะสำหรับประชาชนเจ้าของสุนัขแมวที่ มีลูกเพียงพอแล้วอยากจะทำหมันโดยไม่ให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทางสำนักงานก็จะมีบริการประจำนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องติดตามข่าวสารนิดนึงนะคะ
อืม
เราไม่ได้ทำทุกวันนะคะ แต่เราจะออกตามวันสำคัญสำคัญ
อืม
แล้วก็กิจกรรมหน่วยเคลื่อนที่ ถ้าสนใจที่จะทำก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สอง สี่ สาม แปด เก้า นะคะ เพื่อจะได้กำหนดนัดหมายที่ว่าจะไปทำวันไหนเมื่อไหร่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ